เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้มาอยู่กับผมManueLนะครับและในคลิปนี้นะครับเราจะมา roam ให้ Natalya อันดับหนึ่งนะครับก็คือน้องมาราร่านั่นเองนะครับที่ผมได้สัมภาษณ์น้องไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับซึ่งตัวที่จะมา combo ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ basic มากๆเลยนะครับก็คือแกร็กนั่นเองนะครับแกร็ก Natalya เนาะโอ้โห combo แบบโคตรดึกดำบรรพ์อะแต่มาดูความเกรียนกันนะครับผมอาจจะเล่นแก๊กไม่ค่อยแม่นนะครับคือแบบอยากทำคลิปกับน้องเขาไงก็มาดูกันว่าตัวแบบ basic เนี่ยมาเล่น rank สูงๆเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนนะครับมาดูกันเลย จัดไปตอนนี้ มาลอด off เหรอ มาลอด off กบ roam โอเคครับได้อยู่ เราจะรอดึง เอ้ยจะฟาร์มเลยเหรอนี่อ่ะดึงอ่ะดึง ไม่ให้ฟาร์มไม่ให้ฟาร์มป่วนนะกบเขาไม่มากันนะอ้าวขึ้นบนอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ จบบนนะโอเคเราก็เวลาเล่น roam เนี่ยเราก็พยายามดูให้เพื่อนนะว่าปลายฝั่งจบไหนนะครับคือเลนตรงข้ามที่ ปลายฝั่งเขาฟาร์มอ่ะก็จะได้ไหวตัวทันแล้วก็ระวังตัวเนาะ มานี่เฮ้ยได้เลยเนี่ยน้อง ตายนะ เรียบร้อยครับอุ้ยแม่งเกรียนว่ะ คือ Natalya เนี่ยน้องเขาสแปมค่อนข้างที่จะโดนเกือบ 100% เลยนะครับ skill หนึ่งมันก็จะแบบ reset ค่อนข้างไวเนาะ อุ้ยฮายามาจากไหนวะ เฮ้ยฮายานี่โดนไปดิโอ้เดินมาแจกตังค์เหรอ เดินมาจากเลนโบนอะนะ มาอีกตัวหนึ่งเอามาน้องเรียบร้อยครับโอ้โหมันจัด มันจริงเอาอีกไหม อุ้ยนี่ถ้าไม่มีฮิวนะ ตายนะครับ เฮ้ยของจริงว่ะ mage อันดับหนึ่งนี่ดึงมาไม่ต้องฟาร์มมาดิ นี่จะ2 นาทีนะครับป่ายังอยู่ buff ฟ้าอยู่เลยเอาดิเอาดิเอาดิใส่สุดดิเอ้ยป่าพัง เฮ้ย อ๋อซินแม่งปรับมาใหม่นี่หว่าระเบิดยังไม่ตายนะ ชิบหายแล้วผมเนี่ยจะตาย มานี่มาหลอดนะก่อนไปนะก่อนกลับไปรี ก่อนกลับไปรีก็ขอสักคิวนะอุ้ยเดี๋ยวแม่ง shutdown mage ผมว่ะ เราไปแพนกล้องดูกันนะเฟอร์เรนลำไปนี่ครับป่าระเบิดเถิดเทิง วิปก็เอ้ยเวทเหรอวิปไปเวทแดงได้เหรอ ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะครับ ป่าเจ็บโอเคจัดไป ป่าเจ็บเขาว่าป่าเจ็บ คีล่าผมนี่ฟาร์มอ้วนอะตาเนี้ย คือเรากะแบบไม่ให้ซินฟาร์มนะอ๋อซินเขาได้แดงนี่หว่าวิปเขาไปต่อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจเกมละ อ่ะแล้วก็แวะมาหา carry บ้างนะครับเดี๋ยวเขาเหงาเนาะ หลักๆนี่เราจะโฟกัสไปที่ Natalya นะครับเป็น combo แบบว่า คู่โหดเลยนะครับคู่กลาง ยังไง ไม่มีดึงอะดิ โอเคไปลุยต่อ ลุยต่อโอ้ยวิบวิบวิบ ลึกไปหรือเปล่าเพื่อนช็อตนี้ <laughs> น่าจะลึกไปนะ โอ้ดึงไม่โดนถอยเลยถอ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 ยนี่ครับก็ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะทุกคน ใครมันจะไปแม่น 100% ยังไง เดี๋ยวฟิกดูดให้เลยดีกว่า ไม่มีล้างหรอกเอามัน สวยครับ มา จัดต่อ จัดต่อน้อง อุ้ยชิบหายฮายามาดิ ใครช่วยวะเนี่ย ตานี้แม่ง เฮ้ยช็อตนี้แม่งมาคุ้มเลยว่ะทุกคน โอเคมาครับมาลุยกันใหม่นะเมื่อกี้ก็ ตุยคู่เลยนะครับ ตรงกลางเฮ้ยข้างล่างก็เป็นคู่ออฟป่าเนาะ ฟอร์เรนนี่ชิลเลยนะครับเจอกับมาลอด รำแบบเพลินๆไปเลยนะ ซิเนเทีย แม่งเกิดว่ะ ดึงโอ้โหระเบิดช้าจังวะ ไอเราก็แบบกะดึงเต็มที่เลยนะ เอายังไงครับ มาราร่ามาซาร่าได้ไหม <laughs> ชื่อแบบน่าเรียกเป็นมาซาร่ามากเลยนะน้องชาย ดึงมาไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไปเดิน เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเอาตังเอาตัง เดี๋ยวพาขึ้นไป รันวงการนะข้างบน ดัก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 ซินมาแน่ซินมาแน่ ซินมาแน่เอาตัวอะไรมาไม่รู้ว่าผมเอาก่อนแล้วตรงเนี้ย มันก็ต้องมาบัฟแดงดิวะอ้าวปึ๊บดูดเลย เรียบร้อย <laughs> แม่งโคตรเกรียนอะ เอาดี เจองี้ก็ไม่ไหวนะก็มีหัวร้อนบ้างแหละใช่ไหมทุกคน คนแม่งจะมาตีบัฟแม่งโดนดึงโดนเบิร์ตตายเลยไม่ทันแลกเลือดนะเพราะว่าผมดูดขัดไว้ก่อน สนุกจริงสนุกจริงนะ แม่ คือขอแค่ดึงโดนอะ การันตีคิวแน่นอนนะไอตัวที่ดึงมา ทุกคนก็ไปเล่นกันได้นะครับคือ combo เนี้ยมันค่อนข้างที่จะ basic มากๆเลยนะครับแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีฮีโร่2ตัวนี้อยู่แล้วนะโอ้โหยิ่ง rank น้อยๆเนี่ย การดึงงาน combo อะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดักทางง่ายนะครับ แต่ mage ก็ต้องแบบ ฝีมือนิดนึงนะปา spam skill หนึ่งให้แบบโดนบ่อยๆนะครับอาจจะต้องแบบ ฝึกนะครับคนเล่น นาตายานะแก๊กก็ต้องฝึกเหมือนกันนะครับฝึกดึงให้โดน คือเป็น combo ที่อาจจะ auto win ได้เลยนะทุกคน แก๊กแม่งเป็นตัวแบบเนี้ยโคตรน่าเกลียดอะคือดึงก็แบบ อย่างน้อยการันตีแน่นอนถ้าเพื่อนรอซ้ำนะครับ ดีมากดีมาก ได้กลางแล้วนี่แค่6 นาทีเองปะได้มาครึ่งหนึ่งแล้ว12 คิว อีกฝั่งก็6ตัว ส่วนใหญ่ที่คิวก็จะเป็น Natalya กับคีล่านะครับ เดี๋ยวก็ออกเป็นแหวนเอจิตแล้วกันเนาะ ไอเทมเนี่ยใช้ตาม top serv ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ <laughs> ไม่ใช่ main แก๊กเนาะผมก็ใช้ตาม top serv เหมือนกัน ชอบคนไหนคนไหน win rate เยอะๆก็เอาคนนั้นไปเลยนะทุกคนจิ้มไปเลย คือแก๊กมันไม่ต้องเน้นอะไรมากอยู่แล้วครับ เน้นแค่แบบคุณดึง skill 2ให้โดนก็เป็นพอนะครับ ไอเทมมันก็จะคล้ายๆกันเนาะก็ดูแบบ เกมไหน mage เยอะก็ขึ้นเป็นทอยไกอาประมาณนี้นะครับ อันนี้ผม แบบว่าดูดไม่ให้เขาเข้ามาเนาะก็จะกลับไปรีนะครับ จริงๆมันโอ้นี่ไงแม่งโถมมา <laughs> เวนเอามาดิ มาดิกลัวไหนอะ มาดิ มี Natalya อยู่กลัวอะไรวะ มาดิกบแม่งจุกจังวะ ดูดิแม่งโคตรซิ่งอะ กบแม่งซิ่งอยู่นะทุกคน เลี้ยวไปเลี้ยวมาผมดึงไม่โดนอะ มาตรงกลางก็ไฟกันหน่อยอะวะ จัดไป โซนให้นะครับ เนี่ยการโซนนะทุกคนคือใช้แบบจิตวิทยานิดนึงนะถ้าเราแบบ อยากได้ป้อมนะครับแก๊กเนี่ยเดินไปหน้าๆเลย แม่งจะกลัว ช็อตนี้ก็มาหลอดไปก่อนเลยนะครับอ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับใช้จิตวิทยานิดนึงคือ เรากลัวเขาไหมเราก็กลัวเรากลัวตายนะช็อตเมื่อกี้แต่ว่าเพื่อนเราแม่งรอซ้ำอยู่ข้างหลังไงเราเดินไปข้างหน้าเลยนะครับ ค้ำแม่งเลยยังไงก็ได้ป้อมแน่นอนนะครับนอกจากว่าอีกฝั่งแม่งจะแบบวัดกับเราอะโดดช็อกมาหายาลำมาเราตายนะครับแต่ ร้อยทั้งร้อยนะครับถ้าเรามีดึงอยู่เนี่ยแม่งกลัวนะกลัวโดนดึงกลัวโดนแบบ ดึงมาให้เพื่อนฝั่งเราซ้ำนะครับประมาณนี้ก็คือ แม่งเป็นโรมที่แบบ ใช้จิตวิทยาเล่นกับอีกฝั่งได้อะ ดึงมาเลยแล้วตัวอะไรก็ดึงมาโอเคล้างแล้วเรียบร้อย โอ้ยผมจะตายเนี่ยรีก่อนได้ไหม ไม่ไหวแล้ว ขอรีก่อนขอรีก่อน โอเคไว้เจอกัน บวกรอพี่ด้วยนะจ๊ะ เดินช้าแท้เนาะ บนก็เข้าอ่ะ ออกเป็นรองเท้าแว้นดีไหม ผมว่าขึ้นรองเท้าแว้นดีกว่าวะไปละ กลัวไม่ทันเพื่อนไฟนะครับกลัวเพื่อนจะบวกก่อนแล้วผมมาที่หลังนี้ก็เหงาเลย โอเคขึ้นบนนะครับ ไป ลุย ดึงมา เอาชิบหายโดนแข็งนี่ว่ะว่าทำไมมันดึงไม่มาวะ โอ้ป้อมตีป้อมตีโอ้เพิ่งกลับไปรีเองนะเพื่อน จะให้ผมรีอีกแล้วเหรอ ดึงมา ดูด ช่วยหน่อย ฟิกออก กดล้างอุ้ยเกือบตายนะมาแล้วไกอาโอ้มาพอดีเลยไกอา โอ้ยแม็กไปเพื่อนโอ้โหคีล่า ก็แลกไปนะครับกับตัวเซียน เหลือมารอดกับฮายาเตะ จบได้เนี่ยจริงๆมาปะ จบได้ไหมจบได้ไหมโอ้แวนการ์ดแม่งเลือดแม่งโคตรน้อยเลย จบไงวะเนี่ยคีปมาเอากลางก่อนไหม กลางก่อนได้นะ จุ๊บมา เรียบร้อย <laughs> ต้องเป็นอีกฝั่งต้องหัวร้อนนะทุกคนสวยขัดสวย สวยงาม เฮ้ย จบเหอะจบได้ไหม ฟินแม่งกดเกิดอีก อยากได้ฮิวอ่ะทุกคนถ้าผมมีฮิวเนี่ยเพื่อนเล่นต่อได้นะ เอาไงเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี คีปไม่เข้าดิ เอาไงดีว่าอยากบวกต่อวะ ขายแม่งเลยแล้วกัน ออกฮิวใหม่ได้ปะ โอ้ยไม่ได้ว่ะออกฮิวใหม่ไม่ได้ เสียดาย จบไงเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ตีบ้านได้ไหมเพอร์เรนจิ้มทีนึงทีเดียวร้อยเดียว ร้อยเดียว จบแล้ว <laughs> จบแล้วนะครับผม ไม่เลยไอเราก็ขายของแบบ กาแบบหาเลือดมาเพิ่มให้เพื่อนไง เรียบร้อยครับ เป็น combo ที่โคตรมันอะ ชงให้ Natalya อย่างเดียวนะครับโอ้แล้วน้องแบบแม่งเป็น top 1เลยนะ คือไว้ใจได้อะถ้าดึงมานะ นี่ครับค่า7 assist 11 ตัวนะครับ เราก็แบบ รับหน้าที่ชงครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็เอาไปเล่นกันได้ครับกับ combo basic พื้นฐานในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับแก๊ก Natalya เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นฮีโร่ตัวอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
แนะนำของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ อันนี้เป็น United Almond นะทุกคน ข้างในก็จะเป็น อัลมอนด์เคลือบช็อกโกแลตนะครับ นี่เลย นะครับ เยอะมากนะครับ กินเพลินๆตอนเล่นเกมได้เลยนะครับ ของอร่อย อร่อยมากนะทุกคน ใครอยากลองนะครับ ผมแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดสั่งได้เลยนะครับผมครับ